สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์ลูกค้าและก็พนักงานนะคะ จะมีปัญหาอะไรและเราจะแก้ไขปัญหายังไง ไปกันเลย
ไปกันเลย
ปัญหาที่เราเลือกวิเคราะห์ค่ะ คือปัญหายอดขายตก เราจึงเลือกสาขา 18 คอร์ต เพราะว่ายอดขายในร้านตกอย่างเห็นได้ชัด ซึ่งในซอยบางพลับมีเซเว่นทั้งหมด 3 สาขา และสาขาที่ 3 เป็นสาขาที่เพิ่งเปิดใหม่ค่ะ
ขออนุญาตถามหน่อยนะคะพี่ทำงานที่ร้านนี้มานานหรือยังคะ
ก็ประมาณเกือบ1ปีแล้วค่ะ
มีประสบการณ์ทำงานที่ไหนบ้างคะ
ถ้าทำที่อื่นไม่เคยทำเลยคือทำแต่ที่เซเว่นที่เดียวใช่
แล้วพี่ผ่านการอบรมอะไรมาบ้างคะ
อบรมก็จะมีเป็นในส่วนของพวก All Cafe เป็นหลักๆเลยค่ะ
มีปัญหาที่ร้านปัญหาที่ร้านมีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ปัญหาเกี่ยวกับที่ร้านส่วนมากก็จะเป็นในเรื่องของยอดขายที่มันตกลงอะค่ะใช่แบบลูกค้าน้อยอย่างเงี้ยด้วย
แล้วแนวทางการแก้ปัญหามีอะไรบ้างคะพี่
ก็เราก็จะมีการ hard sell สินค้าเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็อาจจะมีการออกไปขายของตามนอกตลาดอย่างงี้ด้วยค่ะ
แล้วแก้ปัญหาแล้วมันเกิดผลดีหรือแบบผลเสียยังไงมีผลกระทบอะไรบ้างคะ
ส่วนมากก็จะเป็นผลดีมากกว่าก็ลูกค้าของเราเนี่ยก็คือเข้าร้านของเราเพิ่มมากขึ้นด้วยใช่
ขอบคุณค่ะขออนุญาตสอบถามหน่อยนะคะทำงานที่ร้านนี้มานานหรือยังคะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วทำมากี่ปีกี่เดือนคะ
1 ปี 1 เดือนค่ะ
อ๋อแล้วประสบการณ์ทำงานมีที่ไหนบ้างคะ
ที่นี่เป็นที่แรกค่ะ
ที่แรกนะคะแล้วก็มีการผ่านการอบรมอะไรมาบ้างหรือยังคะ
อบรมพนักงานใหม่ค่ะ
ปัญหาที่ร้านมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ยอดตกค่ะ
ยอดตก
ยอดตก
แล้วมีแนวทางการแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ก็จะ hard sell เพิ่มแล้วก็เดินขายของค่ะ
แล้วแก้ปัญหาแล้วมันดีขึ้นไหมคะดียังไง
ดีค่ะ
ยอดขายเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ
เพิ่มค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตสอบถามหน่อยนะคะทำงานที่ร้านนี้นานหรือยังคะ
ประมาณ4ปีได้ครับผม
ประสบการณ์ทำงานทำที่ไหนบ้างคะ
มีที่ร้านมีร้านนี้ครับผมลงในร้านนี้ร้านเดียวเลย
แล้วพี่มีการผ่านอบรมอะไรมาบ้างคะ
มีครับผมมี อบรมทาง All e-learning ครับแอป All e-learning ครับผมเกี่ยวกับออนไลน์
ปัญหาเกี่ยวกับร้านคืออะไรคะ
ปัญหาเกี่ยวกับร้านตอนนี้ก็จะเป็นยอดขายทางออนไลน์ตกครับผม พอหาลูกค้าหน้าร้านบางที hard sell ไปลูกค้าไม่ค่อยสนใจเท่าไร
แนวทางการแก้ไขปัญหามีอะไรบ้างคะ
ก็ถ้าอยากแก้ไขใช่ไหมครับตอนนี้คือ ให้ออกไปหายอดทางนอกข้างนอกร้านนะครับผมสามารถตั้งบูธแล้วก็ให้น้องๆช่วยกันเดิน hard sell ลูกค้าครับ
แล้วแก้ปัญหาแล้วมันดีขึ้นไหมคะดียังไง
อาจจะดีขึ้นมานิดหน่อยครับอาจจะไม่ได้มากมากเท่าขายแบบยอดโตๆครับผมแต่ก็อาจจะช่วยได้นิดหน่อย
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์หน่อยอยากจะสอบถามว่าทำไมถึงเข้าเซเว่นนี้ครับผม
พอดีมันจะมาฝากเงินนะคะแล้วก็มาแจกเงินด้วย
แล้วเข้าบ่อยไหม
ไม่
อะไรที่ทำให้มาที่นี่
มันไกลบ้าน
ไกลบ้านสินค้าตรงตามความต้องการไหมครับพี่
ตรงค่ะ
มีอะไรจะแนะนำสินค้าเพิ่มเติมไหม
ไม่มี
ก็โอเคโดยรวมโอเคอยู่ใช่ไหมครับแล้วเรื่องของการบริการของพนักงานที่นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ดีค่ะ
หนูขอถามนิดนึงได้ไหมพอดีว่าหนูทำงานวิจัยอยู่เกี่ยวกับพฤติกรรมลูกค้าในเซเว่นอะแบบปกติลูกค้าเข้าเซเว่นนี้ประจำไหมอะ
ก็ประจำ
ทำไมถึงเลือกเข้าเซเว่นเนี้ยคะเพราะว่ามันมี3เซเว่นเลยในซอยเดียวกันอะ
อยู่ใกล้ที่ทำงานนะครับ
ใกล้สุดเลยเหรอคะอ๋อแล้วแบบ ช่วงนี้ค่ะพอดีว่าที่ทางร้านเนี้ยมีปัญหายอดตกอะเพราะว่ามีร้านทั้ง3ร้านเลยแบบพี่มีอะไรอยากจะแนะนำไหมอย่างเช่นแบบการบริการหรือว่า สินค้าในร้านอะไรแบบเนี้ยค่ะพี่มีอะไรจะแนะนำไหมเพราะว่าตอนนี้ยอดตกมาก
เปลี่ยนผู้จัดการ
ทำไมเหรอคะ
บริการไม่ค่อยดี
ผู้จัดการบริการไม่ค่อยดีใช่ไหมเป็นเรื่องการบริการใช่ไหมคะแต่ว่าสินค้าหรือว่าที่จอดรถหรือว่าอะไรเงี้ยโดยรวมคือดีใช่ไหมคะ
ครับ ดีครับ
อ๋อขอบคุณมากเลยค่ะพี่เซเว่นนะคะว่าแบบทำไมเลือกถึงพี่ลูกค้าเป็นลูกค้าประจำไหมคะแบบเข้าประจำไหมคะทำไมถึงเลือกเข้าเซเว่นนี้คะ
ใกล้ที่ทำงาน
อ๋อพอดีว่าตอนนี้มีก็คือมันมีร้านในซอยนี้มี3เซเว่นเลยค่ะแล้วเซเว่นนี้ยอดตกอยู่มากๆแบบพี่มีอะไรจะแนะนำไหมเกี่ยวกับอาจจะเป็นสินค้าในร้านหรือว่าสถานที่ด้านนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าโดยรวมมันโอเคอยู่แล้ว
อาจจะเป็นจำนวนของในร้านอาจจะน้อยกว่าร้าน
อ๋อร้านอื่นๆใช่ไหมคะ
ข้างล่าง เพราะว่าร้านนี้น่าจะเล็กสุดในบรรดาสามร้าน
อ๋อขอบคุณนะคะพี่จะถามว่าปกติพี่เข้าเซเว่นนี้บ่อยไหมหรือว่าแค่ผ่านมา
แค่ผ่านมานะครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเซเว่นเนี้ยคะเพราะว่ามันมี3เซเว่นเลยในซอย
ผมเคยซื้อที่นี่ครับผมเคยเข้าที่นี่มาก่อนเคยผ่านมาก่อนไม่ใช่ครั้งแรก
อ๋อ เอา เพราะอะไรอะคะทำไมถึงแบบต้องเป็นที่นี่ที่ลูกค้าเลือกอะไรเงี้ย
อ๋อหนึ่งที่จอดรถมันก็สะดวกครับมันง่ายนะครับ
อ๋อ แบบบริการของพนักงานหรือว่าขนาดร้านหรือว่าสินค้าอะไรเงี้ยเกี่ยวด้วยไหมคะ
อ๋อที่จริงแล้วผมไม่ติดอะไรพวกนี้นะครับแต่ที่นี่เขามีโปรโมชั่นของน้ำนะครับมาซื้อหนึ่งแล้วแถมได้อีกสอง
อ๋อ เพราะว่าเคยเข้าที่นี่ก็เลยแบบเข้าที่นี่ตลอดเลยขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
ได้
ไม่ว่าอยากซื้อร้านไหนก็ซื้อ คือมันทางผ่านทั้งนั้น
อ๋อ แล้วแบบการบริการของพนักงานนี่เกี่ยวด้วยไหมอะแบบว่าถูกใจพนักงานร้านนี้ก็เลยเข้าเกี่ยวไหมคะ
อ๋อไม่เกี่ยวหรอกค่ะ มันอยู่ที่เราจะอยากแวะร้านไหน
ค่ะ
อยากแวะตรงไหน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เข้าทุกร้านข้างในนู้นก็เข้าจ้ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ปกติลูกค้าเข้าเซเว่นนี้ประจำไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมวันนี้ถึงแบบเข้าเซเว่นนี้อะคะ
มากดตังค์เลยเข้าเซเว่นนี้
อ๋อมีตู้ใช่ไหมคะก็เลยเข้าเซเว่นแล้วปกติลูกค้าเข้าที่ไหนอะคะ
ใช่ใช่ ก็แล้วแต่อะค่ะ
ก็ใกล้บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
จากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์ลูกค้า 10 คนที่เซเว่นสาขา 18 ขอด15033 นะคะ พบว่าลูกค้า 7 คนค่ะ เป็นลูกค้าขาจรพฤติกรรมการเข้าร้านนะคะ เพราะว่าสะดวกสบายมีที่จอดรถและบางท่านนะคะทำรายการฝากถอนเงินจากตู้ ATM ค่ะ เลยแวะเข้าร้านสาขาซื้อสินค้าเล็กน้อย และอีก 3 ท่านนะคะ เป็นลูกค้าประจำค่ะ พบว่าไม่ประทับใจในการบริการของสาขานี้ ซึ่งทำให้ลูกค้าประจำเข้าน้อยลง
แต่ก็ยังคงใช้บริการอยู่นะคะจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายที่ใกล้ที่ทำงานค่ะ เรื่องยอดขายตกนะคะลูกค้าแนะนำว่าให้เพิ่มสินค้าค่ะเช่นสินค้ายกแพ็คสุดคุ้มเพราะว่าเซเว่นสาขา18ขอดนะคะเป็นเซเว่นที่มีสินค้าน้อยที่สุดในบรรดา3ร้านในซอยค่ะแล้วก็แนะนำเรื่องพฤติกรรมการบริการของพนักงานบางท่านค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน จากการที่เราได้ไปสัมภาษณ์พนักงานทั้งหมด 5 คนนะคะ ที่ร้านสาขา 18 คอร์ด 15033 พบว่าปัญหาหลักของพนักงานจะเป็นเรื่องยอดขายตกค่ะ พนักงานเลยแก้ไขปัญหาโดยการออกไปตั้งบูธเดินขายสินค้า พบว่ายอดขายเพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ถ้าทำเป็นประจำยอดขายอาจจะเติบโตขึ้นตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ